สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ห้องเรียนครูแตยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนครูแตเรามาดูกันว่า วันนี้ครูแตจะสอนเรื่องอะไร ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนมาตราตัวสะกดแม่กอกา คำในมาตราตัวสะกดแม่กอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกด มีเพียงพยัญชนะและสระประสมกัน เช่น อีกา ปูนา เด็กๆเรามาฝึกอ่านกันเลยนะคะ คำในมาตราตัวสะกดแม่กอกา ดออาดา รออารา ดารา กออากา มออามา กามา ออีอี กออากา อีกา ทออีที วออีวี ทีวี วออิวิ พออาพา วิภา หออิหิ มออะมะ หิมะ ออะอะ รอไอไร อะไร ฉอไอไฉ ลอไอไล ไฉไล ถอไอไถ นออานา ไถนา ตออาตา สอไอใส ตาใส หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ ถออือถือ มออามา ถือมา รอโอโร ตออีตี โรตี กออิกิ ลอโอโล กิโล สออีสี ซออซอ สีซอ ปออีปี จออจอ ปีจอ วอเอเว ลออาลา เวลา ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอแอแบ มออือมือ แบมือ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ทออะทะ ลอเอเล ทะเล สออะสะ ดอเอาเดา สะเดา กออำกำ มออือมือ กำมือ ผอเอาเผา ฟอไอไฟ เผาไฟ มออีมี หอเอาเหา มีเหา ออาอา ฮอเอียเฮีย อาเฮีย สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ สอเอือเสือ ดออำดำ เสือดำ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ ออำอำ พอเออเพอ อำเภอ มออีมี ยอเอะเยอะ มีเยอะ พอไอไพ รออเราะ ไพเราะ ลอเอะเลอะ ทอเอะเทอะ เลอะเทอะ ยอเอะเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาตราตัวสะกดแม่กอกาก็จบลงไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนฝึกอ่านนะคะ ฝึกเขียนเป็นประจำจะทำให้เก่งขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย